โอเคครับ ก็ขอสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็จากครั้งที่แล้วนะครับ ครูจ๊อบได้ไลฟ์ติวเรื่องเลขยกกำลังไปนะครับ ซึ่งเรายังมีหัวข้อที่เหลืออีก สอง หัวข้อนั่นก็คือการแปลงจำนวนนะครับ ให้อยู่ในรูปของสัญญากรวิทยาศาสตร์ และโจทย์ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเลขยกกำลังกันครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปทบทวนตรงนี้นะครับ ก็ไปดูในไลฟ์นะครับ ยาว หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ไปทำความเข้าใจแต่ละอย่างให้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกันที่วิดีโอนี้นะครับ ซึ่งเราจะมาพูดกันกับสัญญากรวิทยาศาสตร์กันต่อนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเอาไปใช้เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโจทย์ปัญหาหรือการคำนวณจำนวนอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เรายังค้างกันอยู่นะครับ ก็สำหรับสัญญากรวิทยาศาสตร์นะครับ อย่างที่ครูจ๊อบเคยบอกไปนะครับ มันคือการนำจำนวนตัวหน้าที่มีค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่ง และไม่แตะหลักสิบนะครับ ก็คือ สอง เงื่อนไขนี้นะครับ จะเป็นตัวเลขทางด้านหน้านะครับ ที่คูณอยู่กับ สิบกำลัง n นะครับ ก็คือ สิบ กำลังอะไรใด ๆ นะครับ ที่เป็นจำนวนเต็มนั่นเองเนาะ เพราะงั้นย้ำนะครับ ตัวหน้าสัญญากรวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ จะต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่ง และห้ามแตะหลัก สิบ เด็ดขาดนะครับ ทีนี้ สิ่งที่เราจะมาทำกันนะครับ ก็คือครั้งที่แล้วเราได้เปลี่ยนจำนวนให้เป็นสัญญากรไปแล้ว วันนี้เราจะเอาสัญญากรนะครับ ที่เขากำหนดให้เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นจำนวนครับ ซึ่งหลักการเรายังทำเหมือนเดิมนะครับอ่ะก็คืออย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกัน ข้อแรก สี่จุดห้าสาม คูณกับ สิบกำลังสี่นะครับจำได้ไหมว่าตอนที่เราเปลี่ยนจำนวนมากๆเนี่ยให้เป็นสัญญากรนะครับ เราจะใช้วิธีการขยับจุดไปทางด้านขวาถูกไหมฮะอ่ะก็เนี่ยแหละครับ เราก็จะทำการขยับจุดไปทางด้านขวาเหมือนกัน เหมือนกับครั้งที่แล้วที่เราเรียนเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้เขามี สี่จุดห้าสาม ใช่ไหมครับ แล้วมันคูณกับ สิบกำลังสี่ นั่นหมายความว่าหนูเนี่ยจะต้องเลื่อนจุดไปทางด้านขวา สี่ ครั้งนะครับ อ่ะเราก็นับไปเลยนะครับ ก็มี อ่ะครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง แต่ว่ามันยังขาดอีกสองครั้งนะครับ ถามว่าถ้าขาดอีกสองครั้งทำยังไงล่ะ ก็เติมศูนย์ไปครับ ก็จะเป็นครั้งที่สามแล้วก็ครั้งที่สี่นะครับ เราก็เติมศูนย์เข้าไปแป๊บนึงนะ เดี๋ยวปากกามันค้างนะครับ โอเคมาแล้วอ่ะครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ แบบนี้นะครับ ก็ครบสี่ครั้งพอดีนะครับ นี่เดี๋ยวต้องเขียนนี้สาม สี่ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ สี่หมื่นห้าพันสามร้อย นั่นเองนะครับ หลักการเหมือนครั้งที่แล้วนะครับ ในการแปลงจำนวนเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวครูจ๊อบยกตัวอย่างเพิ่มอีกอันนึงละกัน ก็นี่เลยครับ สองจุดหกเจ็ด คูณ สิบกำลังหก เราก็ย้ายจุดไปเลยครับ ไปทางด้านขวา หก ครั้งนะครับ เริ่มจาก หนึ่ง สอง อ่ะ ย้ายเสร็จเราจะได้ สอง หก เจ็ด เนาะ แต่เราขาด สาม สี่ ห้า หก เราก็เติมไปเลย สาม สี่ ห้า หก เนี่ยแหละครับ ครบแล้วนะครับ ก็จะได้นะครับ หลักล้านเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็น สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่น นั่นเอง โอเคนะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวครูจ๊อบเขียนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองด้วยอาจจะได้ไม่งงนะครับเนี่ยหลักการเหมือนเดิมเลยนะครับมันคือการเลื่อนจุดไปทางด้านขวาเนาะอ่ะเอาอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวครูจ๊อบยกเพิ่มขึ้นมานะครับอย่างเช่นครูจ๊อบมี เก้าจุดแปดเจ็ด คูณกับ สิบกำลังห้าอ่ะสมมุตินะครับครูจ๊อบก็นะครับเลื่อนจุดไปห้าครั้งนะครับไปทางด้านขวาอ่ะครูจ๊อบก็นับเลยหนึ่ง สองอ่ะตอนนี้เราได้เก้าร้อยแปดสิบเจ็ดละแต่เรายังขาดอีกสามถูกไหมฮะก็คือสาม สี่ ห้านี่ก็ตอบเลยนะครับ เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน นั่นเองนะครับหลังจากที่เราเลื่อนจุดนะครับไปห้ารอบด้วยกันโอเคเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูอีกอันหนึ่งนะครับตัวนี้ลูก สามจุดหกเก้า คูณ สิบกำลังลบสามทีเนี้ยการที่มันยกกำลังติดลบนะครับเวลาเราเดินจุดเราจะเดินสวนทางกันครับ อ่าเราจะเดินสวนทางกันก็คือจากตอนแรกนะครับที่เราเดินไปทางด้านขวาเราจะเปลี่ยนใหม่ก็คือเราเดินไปทางด้านซ้ายแทน อ่านะครับเพราะงั้นมันจะตรงกันข้ามนะครับถ้าติดลบเนาะเพราะงั้นตัวนี้เรามี สามจุดหกเก้า ใช่ไหมครับเราเดินไปทางด้านซ้ายแทนเพราะมันติดลบครับก็จะกลายเป็นอ่านี่ครับเดินครั้งแรก แล้วถ้าเราจะเดินอีกสองครั้งเราก็ทำเหมือนกันครับก็คือเติมศูนย์กับเติมศูนย์นั่นเองนะครับก็ข้อนี้นะครับตอบเลยเนี่ยเดินไปสามครั้งก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหกเก้า นั่นเอง อ่ะประมาณนี้นะครับและเราก็มีต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวครูจ๊อบเพิ่มโจทย์ขึ้นมาอีกหนึ่งโจทย์แล้วกันอย่างเช่น สี่จุดสองห้า คูณกับ สิบกำลังลบห้า นะครับเหมือนเดิมถ้าการยกกำลังติดลบนั่นหมายความว่านะครับการยกกำลังแบบนี้นะครับเลขชี้กำลังเราเนี่ยติดลบเราจะทำการเดินสวนทางกันนะครับเลขชี้กำลังติดลบแบบนี้นะครับเราจะเดินสวนทางกันอ่าเราก็เขียนไปเลยเดินสวนทาง นะครับอ่ะเพราะงั้นเตรียมเดินสวนทางนะครับถ้าพร้อมแล้วไปอันดับแรกเราเดินสวนทางครั้งที่หนึ่งก่อนนะครับก็จะได้สี่ สอง ห้าปุ๊บแล้วเรายังขาดอีกสี่ครั้งใช่ไหมครับเราก็เติมไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะก็ครบห้าครั้งพอดีนะครับก็เนี่ยหนึ่งแล้วก็เติมไปอีกสี่ครั้งก็เป็น ห้าครั้งพอดีนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยมันก็เลยตอบเป็น ศูนย์จุดศูนย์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  นะครับสี่ สอง ห้านั่นเอง โอเคเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันยกกำลังเลขชี้กำลังที่เป็นแบบนี้นะครับติดลบเนาะก็เราก็ตอบเลยนะครับเลื่อนไปตามจำนวนครั้งแต่เดินสวนทางกันนะครับอ่าและนี่ก็คือการเปลี่ยนจำนวนใดๆนะครับจากสัญกรวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับเนาะให้เป็นจำนวนที่มีค่าเยอะมากๆหรือน้อยมากๆนะครับเนาะอ่ะเพราะงั้นก็ลองไปทบทวนจาก stream ครั้งที่แล้วดูนะครับแล้วก็ลองฝึกทำโจทย์อะไรแบบนี้ให้มากขึ้นนะครับเนาะแล้วเราก็จะค้นพบเองเลยว่าอ่ะสมมติคุณจะให้โจทย์มา หนึ่งจุดสองเก้า คูณ สิบกำลังสี่แบบเนี้ยอ่ะอันเนี้ยเราเลื่อนจุดไปทางขวาสี่ครั้งนะครับก็หนึ่ง สองแล้วเราก็เติมศูนย์อีกนะครับสองตัวเนาะเพื่อให้ครบสี่ครั้งเนี่ยมันจะทำได้อัตโนมัติเลยนะครับก็ตอบ หนึ่งหมื่น สองพันเก้าร้อย นะครับ หรือว่าถ้าครูจ๊อบนะครับมีโจทย์ที่เป็น หกจุดสองหนึ่ง คูณ สิบกำลังลบสาม อย่างเงี้ยนะครับครูจ๊อบก็รู้เลยมันติดลบสามแบบนี้เราก็เดินสวนทางกันนะครับ จากขวาเปลี่ยนไปเป็นซ้ายนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็น หก สอง หนึ่ง แต่ว่าเราขาดไปสองครั้งเนาะก็ใส่ศูนย์กับศูนย์แบบนี้นะครับ ก็ได้เลยนะครับ ตอบเลยว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกสองหนึ่ง นะครับ จบปิ๊งฮะ โอเคเนาะ เพราะงั้นไอ้นี้นะครับก็ถือว่าครบครันเรื่องเลขยกกำลังนะครับ แล้วก็สมบัติเลขยกกำลัง แล้วก็สัญญากรวิทยาศาสตร์แล้วนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาความรู้ทั้งหมดเนี่ยนะครับไปแก้โจทย์ปัญหากันนะครับ ก็ไม่ยากครับ ถ้าเราอ่านโจทย์แล้วเข้าใจว่าเขาต้องการให้ทำอะไรก็คือ เข้าใจเก็ตแล้วผ่านแน่นอนนะครับ ถ้างั้นมาดูข้อที่ สิบเจ็ด กันนะครับ ข้อที่ สิบเจ็ด บอกว่านักดนตรีคนหนึ่งกำลังเคาะกลองให้เป็นจังหวะ โดยในตอนแรกเขาเคาะไป สองร้อยสี่สิบ ครั้งต่อนาที ก็คือเคาะแบบปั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 บเขาเคาะแบบเนี้ยนะครับ สองร้อยสี่สิบ ครั้งใน อ่าช่วงแรกนะครับ แต่ว่าข้อนี้มันมีการบอกว่า เฮ้ย หลังจากเวลาผ่านไปหนึ่งนาทีอ่ะ เขาอ่ะลด การเคาะเนี่ยลงไปครึ่งหนึ่งนะ ก็คือลดลงไปสองเท่านั่นเอง คำว่าลดลงไปสองเท่าแปลว่าอะไร คำว่าลดลงไปสองเท่าเนี่ย มันคือการที่เราอะครับ เอาสองร้อยสี่สิบเนี่ย ไปหารครึ่ง หรือการหารครึ่งนาทีเนี้ยเราสามารถเขียนเป็นการคูณได้ก็คือคูณด้วยหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ การคูณด้วยหนึ่งส่วนสองเนี่ยมันเปรียบเสมือนการหารครึ่งนั่นแหละนะครับ แต่แค่เขียนอยู่ในรูปแบบของการคูณเท่านั้นเอง และเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นในนาทีนะครับที่หนึ่งนะครับ ก็คือผ่านไปหนึ่งนาทีปุ๊บนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เป็นต้นไปเขาลดลงไปครึ่งหนึ่ง ที่หน้าโจทย์เขาถามว่าเฮ้ยแล้วในนาทีที่สี่อ่ะเขาจะเคาะเหลือกี่ครั้งอ่านะครับเขาจะเคาะเหลือกี่ครั้ง เราก็ต้องเอาหนึ่งส่วนสองแบบนี้ไปคูณเรื่อยๆครับ ทั้งหมดสี่ตัวด้วยกัน เพราะว่าเขาต้องการนะครับ อยากรู้ในนาทีที่สี่แบบนี้นะครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็ใช้การตัดทอนได้เลยนะครับ ก็เอาแม่สองไปตัดกับสองร้อยสี่สิบเนาะ อันนี้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ อ่าเราก็เขียนไปว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ แล้วก็คูณกับหนึ่งส่วนสองอีกสามตัวแบบนี้ นะครับ อ่าแล้วเราก็ตัดอีกนะครับสองตัดกับหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะสอง หกสิบสองตรงนี้ใส่ศูนย์นะก็เหลือหกสิบคูณหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสอง ต่อไปสองตัดกับหกสิบนะครับตรงนี้เหลือสามสิบเนาะก็จะได้เป็นนะครับสามสิบคูณกับหนึ่งส่วนสองนะครับแล้วก็ตัดสองตัดสามสิบตรงนี้ได้สิบห้านะครับเพราะงั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็จะกลายเป็นสิบห้านั่นเองก็ตอบไปเลยสิบห้าครับ โอเคนะ ก็เรียบร้อยครับสำหรับโจทย์ข้อแรกนะครับ โอเคนะครับ อ่ะข้อต่อไปครับเรามาดูข้อที่ สิบแปด กันครับ เขาบอกว่าถ้าน้ำหนักของสิ่งของชนิดหนึ่งนะครับ เป็นสามคูณสิบกำลังห้าเท่าของสิ่งของที่มีน้ำหนักสี่คูณสิบกำลังลบสามกิโลกรัมนะครับคำว่าเท่าเนี่ยมันเปรียบเสมือนการคูณถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นในคำว่าสามคูณสิบกำลังห้าเท่าเนี่ยก็คือเราจะต้องเอาสามคูณสิบกำลังห้าเนี่ยไปคูณนะครับกับเจ้าสี่คูณสิบกำลังลบสามนั่นเองนะครับ เพราะงั้นไอเนี้ยเราก็เอาไปเขียนเลยนะครับว่าสามคูณกับสิบกำลังห้านะครับ เท่าก็คือทั้งหมดเนี่ยก็จับคูณกับสี่คูณสิบกำลังลบสาม ทีนี้เราก็จะจำนวนคูณกับจำนวนก่อนเนาะสี่คูณกับสามเป็น สิบสองนะครับ แล้วก็เจ้าสิบกำลังห้ากับสิบกำลังลบสามถ้าคูณกันจับตัวบนมาทำไมกันลูก ถ้าคูณกันเราจะจับตัวบนมาบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็นสิบกำลังห้าบวกกับลบสามนะครับ ซึ่งได้เป็น สิบกำลังสองถูกไหมครับ ก็จริงๆอ่ะข้อเนี้ยเราจบแล้วล่ะนะครับ แต่ข้อเนี้ยมันมีมาเพิ่มเติมตรงที่ว่าเขาอะอยากให้ตอบในรูปสัญญากร แต่ข้อเนี้ยเราทำเป็นสัญญากรแล้วหรือยังเอ่ยคำตอบก็คือยังนะครับ ถามว่าทำไมมันยังไม่เป็นสัญญากรล่ะ เพราะว่าที่ยังไม่เป็นสัญญากรครับ เลขสิบสองของเราตรงนี้ครับ มันยังเกินสิบเลยนะครับ อย่างที่บอกครับ การเป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์นะครับ ตรงนี้จะต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งและห้ามแตะหลักสิบนะครับ ซึ่งตอนนี้มันแตะหลักสิบไปแล้วก็คือเรียบร้อยนะครับ เพราะงั้นตัวนี้ทำยังไงลูก ตัวนี้ก็คือว่าเราเนี่ยนะครับจะต้องแปลง สิบสอง ให้กลายเป็นสัญญากรโดยการใส่จุดหลังเลขหนึ่งจำได้ไหมครับ อ่าแล้วก็ใส่จุดหลังเลขหนึ่งไปเลย พอเราใส่จุดหลังเลขหนึ่งปุ๊บ มันก็เลยจะกลายเป็น หนึ่งจุดสอง แต่คูณกับ สิบกำลังอะไรนั้น เราก็ย้ายนะครับ จุดไปทางด้านขวาหนึ่งตำแหน่ง ซึ่งตัวนี้มันก็จะกลายเป็น สิบกำลังหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็คูณกับ สิบกำลังสองแบบนี้ อ่า จากนั้นนะครับ เราก็จับเอา สิบกำลังหนึ่งกับ สิบกำลังสองมานะครับ เขมือบเข้าด้วยกัน โดยถ้าคูณกันจับตัวบนบวกกันครับ หนึ่งบวกกับสองก็จะได้เป็น สาม นั่นเองนะครับ ตอบ หนึ่งจุดสอง คูณ สิบกำลังสามนะครับ และนี่คือโจทย์ข้อที่ สิบแปด นะครับ หนึ่งจุดสอง times ten cube นะครับ ten to the cube แบบ อ่ะ ก็ หนึ่งจุดสอง คูณ สิบกำลังสามไปนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่านะครับกับโจทย์ข้อที่สิบเก้าครับ เขาบอกว่าเอมีความคิดจะแจกเงินแปดคูณสิบกำลังหกบาทให้กับประชาชนจังหวัดหนึ่งนะครับซึ่งมีจำนวน ศูนย์จุดสอง คูณสิบกำลังห้าคน นะครับถ้าเราอยากจะรู้ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะได้รับเงินจากเอกี่บาทเราก็ควรจะต้องนำ จำนวนเงินทั้งหมดถูกไหมครับเราก็ควรจะต้องนำจำนวนเงินทั้งหมด นะครับ ไปหารกับใครไปหารกับประชาชนทั้งหมด เพื่อหาว่าหนึ่งคนเนี่ยมันจะได้กี่บาทถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนเงินทั้งหมดก็คือแปดคูณสิบกำลังหกถูกไหมฮะแล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดสอง นะครับคูณกับสิบกำลังห้า ทีนี้นะครับเราก็จะทำการแยกนะครับก็คือตัวเลขนะครับที่มันไม่ใช่เลขยกกำลังนะครับก็คือแปดกับ ศูนย์จุดสอง เนี่ยนะครับก็แยกมาเป็นตัวหนึ่งเนาะคูณกับไอตัวที่มันเป็นเลขยกกำลังนะครับเราก็แยกแบบนี้เนาะ อ่านะครับ ทำทำได้นะครับก็แยกตัวที่มันไม่ใช่เลขยกกำลังนะครับที่ฐานเป็นสิบออกนะครับก็จะเป็นแปดกับ ศูนย์จุดสอง อยู่ด้วยกันแล้วก็สิบกับสิบก็อยู่ด้วยกันแบบนี้ ซึ่งสิบกับสิบอยู่ด้วยกันตรงเนี้ยสิบกำลังหกนะครับหารด้วยสิบกำลังห้าถ้าหารกันจับเลขมันมาลบกันนะครับก็จะได้เป็นสิบกำลังหนึ่งแต่ปัญหาคือเราเนี่ยยังไม่รู้ค่าของแปดหารด้วย ศูนย์จุดสอง เลย นะครับทีเนี้ยเดี๋ยวเราไปทบทวนกันหน่อย แปดหารด้วย ศูนย์จุดสอง ครับถ้าเราแปลง ศูนย์จุดสอง ให้กลายเป็นเศษส่วนเนี่ยมันก็คือ สองส่วนสิบ ถูกไหมฮะ แล้วเวลาเราหารอย่างเงี้ยครับเราต้องทำไงรู้ไหมเอ่ยจำตอนประถมได้ไหมครับ ถ้ามันหารเศษส่วนแบบเนี้ยการหารคือการกลับเศษเป็น ส่วนครับอย่าลืมนะครับการหารคือการกลับเศษเป็นส่วน การหารคือการกลับเศษเป็นส่วน นะครับกลับเศษ กลับเศษเป็นส่วน อ่าเพราะฉะนั้นพอเรากลับเศษเป็นส่วนนะครับจากสองส่วนสิบมันก็จะกลายเป็นสิบส่วนสอง ซึ่งสิบส่วนสองเนี่ยเราตัดทอนกันได้เลยนะครับ เนาะเพราะว่ามันคือสิบหารด้วยสองอ่ะมันได้ค่าเป็นห้าถูกไหมครับแปดคูณห้าก็จะได้ค่าออกมาเป็นสี่สิบนั่นเอง นะครับ แต่โจทย์ข้อนี้บอกว่า มันอยากทำให้เป็นสัญญากรวิทย์ด้วยโอ้โหเรื่องมากซะจริง นะครับ เพราะงั้นสี่สิบเนี่ยมันยังไม่เป็นสัญญากรวิทย์ใช่ไหมครับเพราะว่าค่าเนี่ยมันยัง มันเกินมันเกินสิบครับ มันเป็นมันไม่เป็นสัญญากรวิทย์เนาะเพราะงั้นเนี่ยเราจะต้องแปลงไอ้เจ้าสี่สิบเนี่ยให้กลายเป็น สัญญากรด้วยการใส่จุดหลังเลขสี่ถูกไหมครับก็จะกลายเป็น สี่จุดศูนย์ คูณกับสิบกำลังอะไร ก็เลื่อนไปตำแหน่งเดียวครับก็สิบกำลังหนึ่ง โอเคนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็เลยจะได้เป็น สี่จุดศูนย์ นะครับ คูณกับสิบกำลังหนึ่ง โอเคเนาะ แต่สิบกำลังหนึ่งกับสิบกำลังหนึ่งอันนี้เรารวมกันได้ไหม ใช้สมบัติเลขยกกำลัง ได้นะครับก็จะกลายเป็นสี่ แต่ที่ได้จุดศูนย์นะครูจ๊อบขอไม่เขียนละกันเพราะมันไม่มีความหมายอะไรในทศนิยมเนาะก็จะเป็นสิบกำลังหนึ่งคูณกับสิบกำลังหนึ่งนะครับเอาเลขตัวบนหรือว่าเลขชี้มารวมกันนะครับตอบสี่คูณสิบกำลังสองนั่นเองนะครับก็ตอบไปเลยสี่คูณสิบกำลังสอง เรียบร้อยครับสำหรับข้อนี้ โอเคนะครับ อ่ะต่อไปนะครับมาดูข้อยี่สิบกันครับซึ่งข้อนี้มันเป็นข้อผสมผสานในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับเขาบอกว่า จากวิชาวิทย์นะครับถ้าสมมติเราเนี่ยต้องการจะหาสิ่งที่เรียกว่าความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับซึ่งมีหน่วยเป็นโวลต์นะครับอ่ะอย่างที่เห็นนะครับหน่วยเป็นโวลต์ก็คือตัว V นั่นเองนะครับความต่างศักย์แทนด้วย V นะครับ I หมายถึงกระแสไฟฟ้านะครับและ R เนี่ยนะครับก็คือความต้านทานนะครับก็ เราจะได้ความสัมพันธ์นะครับบนวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนะครับตามกฎของโอห์มก็คือ V เท่ากับ ไอ อาร์ นั่นเองนะครับโดย V คืออความต่างศักย์มีหน่วยเป็นโวลต์ I คือกระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์และ R คือความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์มครับ ซึ่งข้อนี้นะครับครูจ๊อบกำหนดมาให้ว่าถ้าต้องการจะต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายซึ่งมีกระแสไฟฟ้าสามคูณสิบกำลังห้าแอมแปร์ คำว่ากระแสไฟฟ้าคือตัว I นั่นเองนะครับก็คือเขาให้สามคูณสิบกำลังห้าหน่วยเป็นแอมแปร์มาให้และโจทย์ให้ความต้านทานมาด้วยความต้านทานคือ สี่คูณสิบกำลังสองโอห์มนะครับเขาให้หน่วยของความต้านทานหรือว่า R มานั่นเองนะครับก็จะได้ R เนี่ยมีค่าเป็นสี่คูณสิบกำลังสอง ข้อนี้สิ่งที่โจทย์ต้องการถามคือเขาต้องการจะหาความต่างศักย์ของไฟฟ้าฮะ ซึ่งเขาต้องการจะหาค่าของ V นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำยังไงครับ เราก็จัดการเลยครับใช้สูตรเลยจากที่เขากำหนดให้ก็คือ V เท่ากับ ไอ อาร์ I ก็คือสามคูณสิบ กำลังห้าทีนี้ถามว่า ไอ อาร์ อยู่ติดกันมันหมายความว่าไง ไอ อาร์ การที่อยู่ติดกันมันหมายความว่า I กำลังคูณกับ R อยู่ โอเคนะครับ อ่ะ ทีเนี้ย I คูณกับ R เราก็จะเอาความต้านทาน R เนี่ยไปคูณกับ I ซึ่งคือสามคูณสิบกำลังห้าเนาะแล้ว R ก็คือสี่คูณสิบกำลังสอง ต่อไปครับตัวเลขคูณกับตัวเลขเลยนะครับจับเอาสามคูณกับสี่เนาะได้ค่าเป็นสิบสองแล้วก็ตัวนี้ครับใช้สมบัติเลขยกกำลังครับฐานเดียวกันเหมือนกันคูณกันนะครับจับเลขตัวบนมา รวมกันนะครับก็จะกลายเป็นสิบกำลังห้าบวกสองนะครับซึ่งได้สิบสองคูณกับสิบกำลัง เจ็ดนั่นเอง แต่เจ้าสิบสองเนี่ย นะครับแต่เจ้าสิบสองเนี่ยมันยังไม่เป็นสัญญากรเพราะว่าโจทย์อ่ะมันอยากได้รูปสัญญากร นะครับแต่สิบสองยังไม่เป็นสัญญากร เราต้องไปทำสิบสองให้กลายเป็นสัญญากรก่อนนะครับก็สิบสองนะครับมันคือ หนึ่งจุดสอง ถูกไหม เพราะว่าเราใส่จุดหลังตรงนี้ถูกไหมฮะ แต่เราเลื่อนไปแค่ตำแหน่งเดียวนะครับเพราะงั้นมันก็เลยจะเป็น หนึ่งจุดสอง คูณกับสิบกำลังหนึ่งนั่นเอง นะครับ อ่าแล้วเราก็สิบกำลังหนึ่งเนี่ยนะครับไปรวมกับสิบกำลังเจ็ดนะครับก็จะได้ผลลัพธ์เป็น หนึ่งจุดสอง คูณกับสิบกำลังหนึ่งบวกเจ็ดนะครับซึ่งได้ หนึ่งจุดสอง คูณกับสิบกำลัง แปดนะครับอ่าไอ้เจ้านี้นะครับก็คืออ่าข้อที่ประยุกต์กับวิทยาศาสตร์นะครับเรื่องของความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับกระแสไฟฟ้าและความต้านทานซึ่งเราอาจจะได้เจอเรื่องนี้ในวิทย์มสามนะครับในเรื่องไฟฟ้านั่นเองนะครับ อ่าและข้อสุดท้ายครับจะพูดเกี่ยวกับนี่เลย อัตราเร็วครับอันนี้ก็เจอในวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะครับถ้าเราต้องการอยากจะหาว่าวัตถุอันนึงเนี่ยมันเคลื่อนที่ได้เร็วขนาดไหนนะครับเราสามารถหานะครับตัวความอัตราเร็วเนี่ยได้จากนี่เลยครับอัตราเร็วของวัตถุนะครับตัว v ของเราจะหาได้จากการเอาระยะทาง หารด้วยเวลาครับ โอเคเนาะอันนี้อยู่ในวิชาวิทยาศาสตร์เลยนะครับเราสามารถหาอัตราเร็วของวัตถุได้โดยการ เอาระยะทาง ส่วนด้วยเวลาครับ โอเคเนาะ อ่ะมาดูกันครับโจทย์ข้อนี้บอกว่า ถ้า The Flash วิ่งได้ระยะทางหกคูณสิบกำลังห้าเมตรอ่ะโจทย์ให้ระยะทางมาแล้วแสดงว่าข้อนี้เขาให้ค่า s มา อ่ะข้อนี้เขาให้ค่า s มานะ s คือหกคูณสิบกำลังห้า ภายในระยะเวลาสามคูณสิบกำลังลบสี่วินาทีอันนี้ให้ค่า t มาให้เวลามานะครับ โจทย์ถามหา อัตราเร็วแน่นอน โจทย์ถามหา v ฮะ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เขียนไปเลยนะครับจาก v เท่ากับ s หารด้วย t นะฮะ s ของเราคือหกคูณสิบกำลังห้าเนาะ t ของเราก็คือ สามคูณสิบกำลังลบสี่ พอมันคูณกันอย่างนี้ปุ๊บเราก็สามารถจับตรงนี้มันมาทำไมกันได้ครับ แยกกันได้เลยนะครับตัวเลขที่ไม่ใช่ฐานสิบก็แยกออกมานะครับที่ฐานเลขยกกำลังเป็นสิบเนาะจับแยกมาแล้วไอ้เลขที่มันเป็น ฐานเป็นสิบแบบเนี้ยนะครับที่เป็นเลขยกกำลังก็แยกไปอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะแล้วเราก็ใช้การหารนะครับและสมบัติเลขยกกำลังได้เลยเนาะอ่ะหกหารได้สามได้สองถูกไหมครับ ตัดทอนกันเนาะด้วยแม่สามนี่แหละนะครับแล้วก็ตัวนี้มันหารกันจับเลขข้างบนมาลบกัน โอเคเนาะห้าลบกับลบสี่โดยที่ลบจะลบเป็น บวกนั่นเองนะครับเพราะงั้นมันก็เลยจะกลายเป็นสองคูณกับสิบกำลังห้าบวกสี่ซึ่งได้สองคูณสิบกำลัง เก้านั่นเอง เพราะงั้นข้อนี้จบเลยครับ ก็จะได้เป็น สองคูณสิบกำลังเก้า เรียบร้อยครับ The Flash เคลื่อนที่เร็วมากนะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะเราควรจะมีหน่วยด้วยนะครับ หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที เพราะงั้นข้อนี้ก็ต้องตอบว่าเมตร ต่อ วินาที นะครับ ข้างบนก็เหมือนกัน ข้างบนหา V V มีหน่วยเป็นโวลต์ ก็เขียนไปโวลต์ แบบเนี้ย นะครับ เนาะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นบาทนะครับ หาว่าได้คนละกี่บาทก็หน่วยเป็นบาท ไปประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนอันนี้เป็นกิโลกรัม อ่ะเราก็เขียนหน่วยไปด้วยว่ากิโลกรัม ส่วนตัวนี้ก็เคาะกี่ครั้งก็ตอบ สิบห้า ครั้ง โอเคครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับกับโจทย์ปัญหาเนาะ ก็พยายามไปฝึกทำโจทย์ปัญหาบ่อยๆ แล้วก็ไปทบทวนที่ติวเรื่องสัญญากรนะครับใน live stream เนาะ เอาล่ะ ก็จบแล้วล่ะนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับไปฝึกฝนเนาะก่อนที่เราจะสอบกลางภาคกันนะครับ ซึ่งในการสอบกลางภาคครูจ๊อบจะมีการติวอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยตะลุยโจทย์อย่างเดียวเลยนะครับจำนวน ยี่สิบห้า ข้อด้วยกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เจอกันครับ